อาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจหลังเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดสล็อตผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลออกโรงแซะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเน้นเกมรับเป็นพิเศษ จนบุกมาเสมอหงส์แดงได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์ 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดแดงเดือด เมื่อคืนที่ผ่านมาสล็อตกล่าวว่าเราเริ่มต้นเกมได้ดีมาก มีโอกาสทำประตูถึง 3 ครั้ง และจากนั้นมันก็มีช่วงเวลาที่ยากกว่าสำหรับเรา มันยากถ้าคุณต้องเล่นกับนักเตะที่มีคุณภาพที่ตั้งรับลึก โดยมีเพียงราสมุส ฮอยลุน และอามัด ดิยัลโลที่เป็นตัวรุกการหาช่องว่างไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น การตามหลัง 1-0 ยิ่งทำให้มันยากขึ้นไปอีก แต่ผมก็มีความสุขกับทัศนคติที่เราแสดงให้เห็นหลังจากนั้น และก็พลิกกลับมานำ 2-1 เมื่อถูกถามว่าเขาประเมินแมนยูไนเต็ดต่ำเกินไปหรือไม่สล็อตตอบว่าไม่ ผมไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวอะไร มันเป็นแค่การที่พวกเขาตั้งรับต่ำในการเล่นที่นี่ เรามีโอกาสมากกว่าพวกเขาเยอะ แต่ในตอนจบเราเกือบที่จะแพ้ด้วยโอกาสของแฮร์รี่แม็กไกวร์